ช่วงยิปซีสองหุ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์มดกันนะครับว่าในช่วงปลายปีนี้นะครับหุ้นองค์กรไหนบริษัทไหนที่เราควรจะต้องลงทุนหรือว่าควรจะมองหาว่านะครับสิ่งไหนที่เราควรจะเล่นกันบ้างนะครับผมนะฮะเอาเดี๋ยวไปถามอาจารย์กันเลยดีกว่าครับ
ครับ ครับผมเรื่องของหุ้นในสัปดาห์นี้นะครับแน่นอนครับปลายปีหุ้นลงนะครับวันนี้ก็ปิดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดไปแล้วเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะช้อนหุ้นที่มันราคาถูกลงถูกลงเนี่ยมีหลายๆตัวแทบจะทั้งกระดานเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะซื้อเก็บไว้ก็ถือว่าชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับแล้วก็จะมีบางตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจถ้าเกิดว่าใครที่ยังลังเลไม่รู้ว่าจะเก็บหุ้นตัวไหนดีในช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ที่ผมหยิบได้ในเรื่องของตลาดหุ้นก็เดี๋ยวจะเห็นบนจอนะครับเพราะว่าก็ยังเป็นช่วงขาลงอยู่นะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งคือไพ่แห่งการค้าขายมันขึ้นมานะครับเป็นเรือสำเภานั่นก็คือการค้าการขายก็เป็นช่วงที่จะต้องทำกำไรกันเพราะฉะนั้นหุ้นก็ต้องตกเป็นธรรมดานะครับปลายปีด้วยนะครับจังหวะที่จะเก็บหุ้นในราคาที่ถูกลงก็มีโอกาสในช่วงนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นถือข้ามปีไปเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครยังลังเลอยู่และยังไม่แน่ใจในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็รอเปิดปีใหม่มาก็ได้นะครับค่อยเข้าไปซื้อเพราะว่าก็ยังอยู่ในช่วงที่จะย่อตัวลงมานะครับอย่างเช่นหุ้นที่ผมจะแนะนำมีสองตัวนะครับก็เป็นรถไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับทั้ง บี ที เอส แล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นราคาย่อตัวลงมาในช่วงนี้นะครับ เก็บเอาไว้ครับนะครับแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจก็เปิดปีใหม่มาเนี่ยราคาก็อาจจะลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกันแล้วกันนะครับค่อยๆเก็บไปจนถึงต้นปีได้เลยนะครับหุ้นยังไม่ขึ้นในช่วงต้นปีอาจจะมาเทขายกันอีกรอบในช่วงต้นปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากจะทยอยเก็บหุ้นก็สามารถที่จะ รอจังหวะที่หุ้นลงมานะครับไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่นะครับพอย่อตัวลงมาคุณก็ค่อยเข้าไปทยอยซื้ออาจจะเก็บทีละ หลายๆราคาก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับในช่วง ปลายปีนี้กับต้นปีหุ้นก็อาจจะยังไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับหลายๆตัวที่จะสามารถเล่นได้อย่างเช่นธนาคารนะครับถ้าลงมาคุณก็เก็บซื้อได้เลยนะครับ หุ้นรับเหมาก่อสร้างก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับจะปรับตัวก็ ให้ ถึงกลางเดือนมกราคมไปนะครับก็อาจจะทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้เหมือนกันนะครับตามที่ผมหยิบให้ดูส่วนเรื่องของราคาทองคำเนี่ย คุณผู้ชมก็ใครอยากจะซื้อนะครับก็ เอาเป็นว่าให้ ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทก็น่าจะดีนะครับในช่วงของราคาทองคำ ในสามเดือนแรกของปีหน้าเนี่ยยังไปไม่ทะลุเกิน สองหมื่น หรอกนะครับอาจจะย่อตัวลงมาด้วยนะครับเรื่องของราคาทองเพราะฉะนั้นใครที่จะ เล่นทองคำกับหุ้นเนี่ยขอแนะนำว่าเป็นหุ้นน่าจะมีภาษีดีกว่านะครับเพราะอย่างน้อยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับคุณอาจจะเห็นหุ้นทะลุถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดเป็นได้นะครับเอาละเรื่องของหุ้นของทองคำก็แค่นี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวเรามาตอบ เอส เอ็ม เอส กันนะครับ
ครับนะฮะ
เชิญครับคุณซี
เอส เอ็ม เอส แรกนะครับวันอังคารที่ สิบเอ็ด กันยายน ปีมะแม่นะครับ พศ
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปีมะแม่นะครับ ขอหยิบให้สามใบนะครับสำหรับ เอส เอ็ม เอส สิ่งที่คุณถามมานะครับปีหน้าก็จะ เข้าสู่ปีมะแม่เหมือนกันนะครับปีเกิดของเราเองนะครับการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณถามมานะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ งานและเงินนะครับใครที่เกิดปีมะแม่ถ้ายังโสดอยู่ก็คิดว่าครองโสดไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะเพราะว่าสิ่งต่างๆที่คุณจะเจอเจอนั้นเรื่องงานเรื่องเงินมันดีกว่าเรื่องคู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เชิญครับมีไหมต่อไป
นะฮะ เอส เอ็ม เอสต่อมานะครับ คุณดารักษ์วงเครือสอนนะครับในเกิดวันอังคารที่ สี่ สิงหาคมปี ศูนย์เจ็ด ครับ ถามว่าบ้าน สิบสี่ทับสาม พังงาจะขาย บ้านได้เร็วไหม จะทำอย่างไร
อ่ะ
นะครับ
จะขายบ้าน
ครับ
ซะแล้ว เกิดเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ สี่ สิงหาครับ
สี่สิงหาเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของบ้านเนี่ยเป็นถือว่าเป็น เป็นทรัพย์ที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะครับมั่นคงยังไงคือติดตัวเราไป ตลอดนะครับก็คือเป็นทรัพย์ของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งรีบขายเลยดีกว่านะครับรอราคาให้มันเพิ่มขึ้นมานะครับราคาที่ดินอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับเพราะว่าไพ่ที่ได้ขึ้นมานั้นเป็นเรื่องของทรัพย์สินของเรานะครับแล้วก็เป็นความมั่นคงของตัวเราด้วยนะครับเก็บเอาไว้เผื่อทำประโยชน์อย่างอื่นครับค่อยๆวางแผนไปครับ
ครับนะฮะตอนนี้มีสายโทรเข้ามาแล้วนะครับหนึ่งสาย
เชิญครับ
สวัสดีครับคุณจิราภา สวัสดีครับคุณจิราภา
อยู่ไหม
สวัสดีครับ อ่ะ สายหลุดนะครับ
อ่ามาอยู่เชิญ
นะฮะเอส
เอส
เอ็มเอสต่อนะครับ
เอ็ม เอสต่อไป
เอ่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ ถามว่าโชคลาภจะมีไหมคะ
ยี่สิบเจ็ดธันวาสองสี่เก้าเจ็ด
นะครับ
โชคลาภมีไหม มีนะครับผมเห็นไพ่แล้ว มีจากใครไม่ใช่ตัวคุณนะครับอาจจะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเรานะครับอาจจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองมา มาให้คุณได้ใช้ในช่วงปีใหม่นี้นะครับอาจจะเป็น บุตรหลานของเราคนในครอบครัวนะครับแต่อย่าไปเสี่ยงโชคครับเดี๋ยวจะเสียนะฮะไพ่ถ้วยล้มมันมีอยู่ใบแรกนะครับ
ครับนะฮะ
ชัดเจนครับ
ต่อมาครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปี ศูนย์เก้า จะมีโชคและเลื่อนขั้นไหม
ยี่สิบแปดพฤษภาศูนย์เก้านะครับ พ้นปีชงสักทีสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนะฮะถ้าเป็นศูนย์เก้า
ครับ
โชคลาภมีไหมหยิบขึ้นมาแล้วนะครับ เอาละไพ่สวยมากนะครับ ใครที่คิดว่าตัวเองชงเองกินเองอยู่ในปีนี้นะผมบอกได้เลยว่าปีหน้าคุณจะ ลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ใครที่เกิดปีมะเมียนะครับคุณจะมีเงินใช้จ่ายหนี้คุณจะมีเงินที่จะลงทุนคุณจะมีเงินที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจะ เงินต่อเงินได้นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าไม่ต้องกลัวครับคนที่เกิดปีมะเมียจะลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับอย่างน้อยก็กระเตื้องขึ้นมาทำให้รู้สึกว่ามีกำลังใจนะ
ครับนะฮะคุณจิรภากลับมาแล้วนะครับสวัสดีครับคุณจิรภา
มาแล้ว
ค่ะ
ครับคุณจิรภาขอทราบวันเดือนปีเกิดครับ
หกเมษาหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ
หกเมษายนหนึ่งสี่ นะครับ
ครับ
ค่ะ
ถามอาจารย์เรื่องอะไรครับ
เอ่อเรื่อง การงานกับการเงินนะคะ
การงานการเงินนะครับ
อืม
ค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
พิจิตรค่ะ
พิจิตรนะครับ
อ๋อทางพิจิตรนี่เอง เรื่องงานและเรื่องเงินของคุณจิรภาเนี่ยในตอนนี้นะครับ ถ้าขยันขยันทำมาหาเก็บก็เก็บให้ยาวๆเลยนะครับคุณจะมีเงินมีทองนะครับอืม
ค่ะ
ไม่เป็นหนี้เป็นสินนะ
ค่ะ
นะครับไม่ค่อยได้ยินเลยเอ่อ
ค่ะ
ไม่มีปัญหานะครับเรื่องของการงานผู้ใหญ่ยังเขาเรียกว่าอยู่ข้างเรานะครับไม่มีปัญหาครับถ้าเกิดว่าช่วงนี้มีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานก็ถือว่าเอาโหสิกันไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะฮะเรื่องทะเลาะเบาะแว้งก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเองเรื่องที่อาจจะขัดใจกันในบางเรื่องในองค์กรของเราก็ใจเย็นแล้วกันครับผ่านมาแล้วก็ผ่านไปคือเราจะต้องเขาเรียกว่ามีการแผ่เมตตากันบ้างนะครับในช่วงนี้ถ้าโมโหใครนะ
อ๋อค่ะก็สวดมนต์ทุกคืนเหรอคะ
ขอให้ใจเย็นๆนะครับ การงานการเงิน ปีนี้และต้นปีหน้าถือว่าดีครับนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
โชคลาภเสี่ยงน้อยๆนะครับงานมันมาจากฝีมือของเราเองนะครับ
อ๋อเหรอคะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
โอเคนะครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนะครับ
โชคดีปีใหม่ครับ
สายต่อมาสวัสดีครับคุณวิไลลักษณ์
ค่ะ
ครับเดี๋ยวคุณวิไลลักษณ์พูดดังๆนิดนึงนะครับไม่ค่อยได้ยินเลย
ครับ
ค่ะค่ะเกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าศูนย์สอง ค่ะ ปีกุลวันจันทร์เดือนหก
สิบเอ็ดพฤษภาศูนย์สอง
ครับ ปีกุลวันจันทร์
ค่ะ
อืม
นะครับ ถามเรื่องไหนครับ
อยากถามเรื่องอะไรบ้านเลขที่หนึ่งห้าหนึ่งเป็นยังไงคะ
ไม่ได้ยินเลย
อะไรนะครับ
บ้านเลขที่หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะ จะดีดีไหมคะ
ดีไหมคะ
อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด เอาละครับถ้าอยู่บ้านนี้รู้สึกร้อนรุ่มไม่อยากอยู่หรือเปล่า
ไม่อยากอยู่ค่ะ
ฮะ
ไม่อยากอยู่เท่าไหร่ค่ะ
อืมคืออย่างนี้นะฮะบ้านที่คุณอยู่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องมีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายในตอนนี้นะครับใจเย็นแล้วกันนะครับก็จะมีคนจะเขาเรียกว่าจะมีคนแนะนำคุณให้ ให้หาทางออกที่ดีนะครับในในเรื่องของการทำงานหรือว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรต่างๆนานานะครับให้มันพ้นเดือนธันวาไปเนี่ยนะครับต้นปีหน้าคุณก็อาจจะ มีเรื่องที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่บ้างก็ค่อยๆดูไปนะนะครับ
ไอ ฮัลโหลค่ะถามอีกจากสักข้อค่ะว่าจะขายจะได้ขายไหมคะ
ครับ จะอะไรนะผมไม่ค่อยได้ยิน
จะขาย
จะขาย
จะขายบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะขายได้ไหมอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะ
ถ้าจะขายนะครับคุณต้องมีคนที่จะช่วยขายด้วยนะครับอาจจะเป็นผู้ชายสักคนสองคนและเป็นผู้ใหญ่นะครับแต่ว่าคุณจะขายได้แต่
ครับ
ราคาอาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับราคาก็คงอาจจะถูกกดลงไปเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณตัดสินใจนะ ว่าจะขายหรือไม่ขาย ขายได้แต่ราคามันไม่ได้อย่างที่เราคิดครับนะครับ
แต่จะแก้ปัญหาได้ไหมคะเขาจะยึดหรือเปล่าคะ
อืมผมไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวนะสักครู่นะจะแก้ปัญหาได้ไหมได้อยู่แล้วฮะถ้ายังไงก็
ติดธนาคารอยู่ ค่ะ
ไพ่ที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะมีคนเข้ามาช่วยแก้ปัญหาและช่วยเหลืออย่างน้อยสองคนนะครับนะ
ไม่ได้ขายใช่ไหมคะเขาจะช่วยใช่ไหมคะ
อืม
อ่า นะฮะ
นะฮะต้องขอโทษทีที่ผมไม่ค่อยได้ยินนะครับเสียงในตอนนี้
ครับ
เอาเป็นว่าจะขายได้แต่ขอให้มีคนช่วยเหลือคุณนะครับ อย่างน้อยสองคนขึ้นไปนะครับช่วยเจรจาช่วยต่อรองหรือแม้กระทั่งจะเป็นนายหน้าก็ยังได้นะครับขอให้คุณตกลงกับเขาให้รู้เรื่องนะ
ครับ
เอาละครับขอให้โชคดีครับ
ครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราพักกันก่อน ช่วงหน้ากลับมานะครับ รับสายโฟนอินนะฮะ ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า เจอกันช่วงหน้าครับ